สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ปิดตำนาน สิ้นแล้วพลายด้วน แห่งอุทยานเขาขะเมา วันที่ 27 ตุลาคมมีรายงานว่าผู้ใช้ Facebook ได้มีการโพสต์แจ้งข่าวสุดเศร้าในกลุ่มคนเซฟช้าง โดยระบุว่าพบซากช้างล้มลอยอยู่ในสระที่หน่วยพิทักษ์อุทยานพวาพลูอุทยานแห่งชาติเขาชะเมา ทีมสัตวแพทย์จากส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่ที่ 2 ศรีราชา ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาขะเมาเข้าตรวจสอบนำตัวอย่างเลือดชิ้นเนื้อส่งตรวจห้องปฏิบัติการหาสาเหตุการตายต่อไป จากอัตลักษณ์ของช้างพี่ๆจิตอาสายืนยันว่า ช้างตัวนี้คือ พี่ถึกหรือพี่ด้วนค่ะ ขอให้ไปสู่สุคตินะพี่ถึกหมดเวรหมดกรรมแล้วนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ